สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลานะครับ FC ของบ่าวยันทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาตกปลานะครับนาน้ำท่วมที่อำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เบิ่งนะครับลักษณะหมาย ที่ผมจะพามาตกนะครับ ตอนนี้พายุเข้านะครับน้ำก็ได้ท่วมนานะครับ ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับนี่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตีนี่นะครับหมายข้างหลังนี่ครับ ลองเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ผมจะมีผลงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันบ่นะครับ โดยที่ผมจะใส่เป็นเหยื่อกบสดนะครับมื้อนี้ มีกบสดไม่เคยอดตายแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไป ตกนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนครับ เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับ ก่อนจะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ โดยที่ใส่เป็นเหยื่อกบสดนะครับ เป็นลูกกบนะครับ ตัวละบาท70 สตางค์นะครับ ผมซื้อมา โดยใช้เป็นเบ็ดนะครับ CO ทั้ง2ตัวนะครับ CO ตัวบน CO ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ เริ่มจากตัวบนก่อนนะครับ ผมจะเกี่ยวเข้าที่ ปลายคางให้ทะลุจมูกนะครับ ผมเกี่ยวในลักษณะแบบนี้คือ ผมจะบ่ปล่อยนะครับ คือถ้าปลากัดนี่ผมจะวัดเลยนะครับ เพื่อให้มันติดเร็วนะครับ ผมจะเกี่ยวมินนะครับ แล้วก็ผมจะเอาขากบขึ้นมา ข้างบนแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเหนียวนะครับ มันจะบ่ขาดง่ายนะครับเหยื่อเขาจะได้ทนนะครับ แต่ผมก็ วัดลงมานะครับ เบ็ดถึงตรงไหนผมก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าให้ตัวกบงอแบบนี้นะครับ ถ้าตัวกบงอต้องเกี่ยวไม้นะครับ ถ้าบ่เกี่ยวไม้นะครับ เวลาเราลากมามันจะหมุนแบบนี้นะครับ ปลามันจะระแวงครับปลามันจะบ่กัดครับ เรียบร้อยก็ใส่กันสวะนะครับ ใส่กันสวะแล้วเดี๋ยวผมจะ พาไปลุยกันเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ไปลุยกันครับ พาตีไม้นี้ครับไม้ข้างหน้านี้นะครับ กัดนะครับกัดเร็ว เรียบร้อยครับ โดนนะครับโดนแล้ว โดนแล้วครับมาแล้วแต้มแรก ไงอยู่ มาแล้วครับ แต้มแรก นี่นะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับแต้มแรกมาแล้ว นี่นะครับ กับกบสดนะครับมีกบสดบ่เคยอดตายนะครับ เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับ มาแล้วครับแต้มแรกของมือนี้นะครับ เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวบักเป้งบักเป้งนะครับนี่ตัวนี้ เป็นโลแน่นอนนะครับตัวนี้ สำหรับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ แต้มแรกหมานมาแล้วครับ ยอดนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ อันนี้จะ โดนเบ็ดตัวบนนะครับ ซีโอตัวบน มันหมาน ทะลุ ตรงเบ้าตาบลอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตามหาตัวต่อไปครับ เบิ่งนะครับ ตัวเท่าแขนเลย สุดยอดหมานมาแล้วครับ ตั้งแต่เศร้าๆเลยเดี๋ยวผม พาไปตามหาตัวต่อไปครับว่าจะเจอแต้มต่อไปอีกบ่นะครับ มาลุ้นนะผมอีกนะครับ ไปกันครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีข้างๆข้างหน้านะครับตรงนี้ก็เป็นข้างหน้านะครับ ลองมึงครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้ว โดนครับ โดนนะครับโดน เป็นไอ้ป๊อกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ปลาช่อนป๊อก นะครับ ป๊อกกับป๊อกอีดีครับ ประมาณ ขวดเอ็มร้อยคาราบาวนี่ครับ ผมจับให้เบิ่งนะครับ มาแล้วครับตัวที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ เป็นปลาช่อนป๊อกนะครับ เบิ่งนะครับโดนเบ็ดตัวล่างนะครับนี่ ครับโดนเข้าทะลุกระบาลเลยนะครับ เบ็ดคมแห้งนะครับ สุดยอดตัวที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ ยอดเดี๋ยวผม พาไปตามหาตัวต่อไปครับ จะมีผลงานเพิ่มอีกบ่นะครับในบรรยากาศเศร้าๆแบบนี้นะครับ ปลากำลังกัดดีเลยนะครับ พอสายออกมาแล้วปลามันก็จะ ห่อนมันก็จะบ่ค่อยกัดนะครับมันจะหาลี่นะครับ สุดยอด ถังหมันได้ทำงานอีกแล้ว จะปลดปากก่อนนะครับ ครับ ถังหมานผมก็ได้ทำงานอีกแล้วครับถังหมาน ตัวที่สอง ของวันนี้นะครับ นี่นะครับตัวแรก ตัวที่สอง กัดแล้วครับ กัดแล้วโดน นะครับ แต้มที่3ครับแต้มที่3มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่แต้มที่3นะครับปลาคอตัวอ้วนๆนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ ประมาณ 7-8 ขีดอยู่นะครับนี่ จับให้บ้างครับ ครับแต้มที่3ครับแต้มที่3ตามมาติดๆนะครับ ตัวนี้อ้วนๆเลยครับ นะครับผมให้ดูจุดเบ็ด ที่โดนนะครับโดนเบ็ดตัวบนนะครับนี่ ทะลุออกแก้มนะครับ ตัวอ้วนๆนะครับ ยอดครับ ตัว5-6 ขีดอยู่ครับ ยอดกับเหยื่อกบสดตัวที่3นะครับ มันๆเดี๋ยวผมพาไปตามหาตัวต่อไปกันอีกนะครับ ไปกันนะครับผม
ขายว่าหมอ กัดและคาย ตัวเล็ก อันนี้เหมือนจะอยู่
กัดแล้วเอ้าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับน้องด้า เอ้ยตัวอ้วนปักเลยวะ โชว์นะ ตัว 6-7 ขีดอยู่ครับ
เต็ม ท้องเสื้อ
สุดยอด เขาเบ้าตาเลย กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วโดน บัว โดนอีกแล้วครับ ไอ้ชน ปลาช่อนป๊อกครับผม นี่ครับ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่มาแล้ว มาแล้วครับ เป็นปลาช่อนป๊อกอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สี่นะครับ โดนเบ็ดตัวบนนะครับซีโอตัวบนนะครับ นี่ครับตัวล่างอยู่นี่ครับ ตัวบนนะครับทะลุกระโหลกเลยครับนี่ นี่ครับ สุดยอดนะครับหมานมาอีกแล้วตัวที่สี่ กับปลาช่อนนาน้ำท่วมโดยเหยื่อกบสดนะครับ มีกบสดยังไงก็ไม่อดตายครับผม เดี๋ยวไปตามหาตัวต่อไปครับ อุ้ย มาสรุปผลงานของบ่าวยันมือนี้นะครับ ก็ได้มา4 แต้มนะครับ ก็เป็น ปลาช่อนป๊อกนะครับ3 ตัวนะครับ ก็บอป๊อกปานไหนนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 6-7 ขีดอยู่ครับ แล้วก็ม้วนนี่ก็ประมาณ 3-4 ขีดนะครับม้วนตัวน้อยนะครับ แล้วก็ได้ตัวใหญ่นะครับ มา1 แต้มนะครับตั้งแต่เช้าเลยแต้มแรกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นโลแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ได้มา นี่ครับ4 แต้มนะครับ มีเหยื่อสดไม่เคยอดตายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่พี่น้องๆที่เขามารับชม ช่องบ่าวยันตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับ ให้กับบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามารับชมตั้งแต่เริ่มแรกครับ สวัสดีครับผม